หมูยออุบลแน่นๆสูตรไร้แป้ง ต้องหมูยออุบลเท่านั้นค่ะ ดูสิใหญ่จริงไหม มันแน่นมากทุกคน ขอดูอีกอันหนึ่ง อลังการ ทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ น้ำจิ้มวันนี้สูตรน้ำปลาร้าอีขนเพชรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะทำทั้งน้ำจิ้มแล้วก็น้ำยำให้ดู เริ่มเลย นี่นะคะ พริกค่ะ จุกๆแบบนี้เลยทุกคน กระเทียมนะคะ ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าอีขนเพชรค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ ใส่แบบนี้ หอมมาก น้ำเชื่อมเล็กน้อยค่ะ มะนาวค่ะทุกคน น้ำจิ้มนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยแล้วกัน ดูนะคะทุกคน อันนี้นะพี่เพชรแบบว่า แกะไว้แล้วนะคะ หมูยออุบลนะคะ ดูนะคะ ใหญ่มาก ขออนุญาตนะคะทุกคน อือหือ อือหือ ไม่ใช่ของเขานะ ไม่มีแป้งเลยอ่ะ อืม ดีมากอ่ะ อืม ยอมเลย อืม รสชาติคือดีมากทุกคนยอมยอมจริงๆยำค่ะ จะบอกนะอร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้อวย เดี๋ยวจะฝากร้านไว้ใต้คลิปนี้นะ หมูยออุบลเชื่อแล้ว เชื่อจริงๆว่าอร่อยจริงๆเห็นเขารีวิวกันนักหนา วันนี้เจอกับตัวเองสุด นี่ ยำไม่ต้องอะไรเยอะ นี่ เชื่อจริงๆค่ะทุกคน แล้วเนื้อแน่น อันใหญ่ อันเท่าแขนเลยอ่ะดูนะ ยำค่ะ อืม ดีมากจริงค่ะทุกคน ยอม หมูยออุบลนะคะ ดู ดู อื้อหือ อื้อหือ